สวัสดีครับผมเจอกับโจยแล้วครับผมที่ครัวง่ายๆของนายต้มโจ๊กนะครับวันนี้เป็นเมนูปลาหมึกนะครับนั่นคือปลาหมึกนึ่งมะนาวเมนูที่ยอดฮิตที่เวลาเราไปสั่งตามร้านอาหารหลายๆคนชอบสั่งทานนะครับเดี๋ยวนี้เรามาดูวิธีทำกันดีกว่าเริ่มจากส่วนผสมก่อนเลยครับ วันนี้โจ๊กใช้ปลาหมึกนะครับสองตัวขนาดใหญ่ล้างทำความสะอาดนะครับแล้วก็บ้างไว้บางๆนะครับไม่ต้องลึกมากเพราะว่าถ้าลึกมากเดี๋ยวมันจะขาดไปหมดนะครับ อ่ามาดูส่วนของผักที่ใช้โรยแล้วก็รองนะครับก็คือ กะหล่ำปีกับ คื่นช่ายนะครับ อุ้ยขอโทษ คว่ำไปเลย เขียงมาเล็กเขียงมาเล็กอันนี้ออกอ่ะ อ่าในส่วนของ ส่วนผสมที่จะมาทำน้ำราดก็มี น้ำตาลทรายนะครับ น้ำเปล่า น้ำปลานะครับ กระเทียมสับ พริกสับ น้ำมะนาวนะครับส่วนเจ้าสามอย่างนี้นะครับก็คือพริก กระเทียมหั่นแล้วก็มะนาวหั่นชิ้นเนี่ยอันนี้เราเอาไว้โรยเพื่อเพิ่ม อ่าสีสันให้มันดูน่าทานนะครับแล้วก็หลายๆคนชอบทานเป็นชิ้นๆแบบนี้ก็มีเหมือนกันโอเคเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยดีกว่าเดี๋ยว จังหวะนี้เราไปทำน้ำที่เตรียมจะราดก่อนดีกว่าเพราะว่าหมึกเนี่ยเราจะใช้เวลานึ่งไม่นานนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะ อ่าหดจนเกินไปแล้วก็เนื้อมันจะไม่อร่อยนะครับ เราจะเริ่มจากน้ำนะครับเปิดไฟก่อนเลยอันดับแรก แล้วก็เป็นน้ำเปล่านะครับตรงนี้ใครจะใช้น้ำซุปก็ได้นะครับ ไม่ผิดอะไร ตามด้วยน้ำปลาครับ แล้วก็น้ำตาลทราย เราจะเคี่ยวให้ละลายเป็นเหมือนคล้ายๆน้ำเชื่อมนะครับ แต่จะมีน้ำปลาปนเข้ามาเป็นส่วนผสมด้วย ก็คือเคี่ยวจนน้ำตาลละลายนั่นแหละฮะ โอเค เดี๋ยวรอเดือดสักทีหนึ่ง เสร็จแล้วก็ปิดนะครับ ตรงนี้เราจะปิดแล้วก็ทิ้งไว้ให้มันเย็นสักแป๊บหนึ่งก่อน ระหว่างที่รอให้มันเย็นเนี่ยเดี๋ยวเราก็ไปเตรียมปลาหมึกขึ้นซึ้งนะครับ อ่าตอนนี้เรามานึ่งปลาหมึกกันก่อนนะครับ น้ำเราร้อนแล้วหลังจากที่เราตั้งรอไว้นะครับ เสร็จแล้วก็ เอาลงไปนึ่งเลย นี่นะครับ นึ่งไม่นานนะครับเพราะว่าปลาหมึกสุกค่อนข้างง่ายอยู่แล้ว นี่นะครับ โจ๊กนึ่งประมาณสามนาทีเท่านั้นนะครับด้วยไฟแรงเพราะว่าวันนี้โจ๊กจะทานแบบหม้อไฟฉะนั้นเราจะไม่นึ่งสุกมากนะครับเดี๋ยวมันชดไปกว่าเดิมเพราะเดี๋ยวเราต้องไปตั้งหม้อไฟให้มันเดือดอีกสักครู่หนึ่งนะครับ โอเคเดี๋ยว เรากลับไปทำไอ้เจ้าน้ำราดเราให้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็มา จัดจานลงหม้อไฟน่าทานน่าทานกันดีกว่าครับ หลังจากเราทิ้งให้มันเย็นสักครู่นะครับเราก็จะใส่ กระเทียมสับนะครับ พริกสับ พริกเนี่ยแล้วแต่ว่าใครชอบเป็นจินดาแดงเป็นพริกขี้หนูสวนก็ได้นะครับถ้าคนที่ชอบเผ็ดแบบว่าฉุนเฉียวเลย เสร็จแล้วก็เป็น น้ำมะนาวนะครับ นี่นะครับเราจะได้น้ำราดลักษณะแบบนี้แล้ว โอเคเดี๋ยวเราไปราดกันครับ ตอนนี้หม้อไฟเราพร้อมแล้วนะครับเราจะเริ่มจาก การนำกะหล่ำปีนะครับ เอามาลองด้านล่าง เพราะว่าเดี๋ยวตอนที่เราตั้งไปเดือดๆนะครับช่วงท้ายๆของเมนูนี้กะหล่ำปีมันจะนุ่มพอดีแล้วมันก็จะหวานน่าทาน ช่วงแรกๆของเมนูมันก็จะกรอบๆใช่ไหมครับ อ่า มะนาวหั่นชิ้นสักนิดนึง ตกไปไหนแล้ว แล้วก็ คื่นช่ายเล็กน้อยนะครับ จะได้มาลักษณะแบบนี้เราก็ไปนำปลาหมึกของเรามา ตักใส่ได้เลย นี่นะครับตัวแรก ตัวที่สอง เสร็จแล้วก็จะเป็น กระเทียมที่เราหั่นชิ้นไว้นะครับโรยลงไปเลย เมนูจัดจ้านแบบนี้กระเทียมแบบนี้ทานอร่อยมากครับ สำหรับคนชอบลูกโดด นี่นะครับ จัดจานให้มันดูน่าทานนะครับแต่ถ้าสำหรับใครที่แบบว่าไม่อยากจัดจานทานแบบทื่อๆได้เลยก็ จัดเลยเต็มที่ <laughs> ราดได้เลยครับ นะครับ โอเค น้ำราดที่เราเตรียมเอาไว้นะครับ ราดลงไปเลย เตาโจ๊กค่อนข้างใหญ่นะครับ เพราะว่าโจ๊กซื้อเตามาเพื่อรองรับปลาเกือบทุกขนาดเลย คือซื้อไซส์ใหญ่สุดมาเลย ฉะนั้นก็จะมองว่าหมึกดูตัวเล็กนิดนึง แต่จริงๆก็ไซส์ใหญ่สุดแล้วที่ซื้อได้จากห้างสรรพสินค้าร้านนี้ โอเคครับผม หลังจากนี้เราจะติดไฟด้านล่างแล้วรอจนมันเดือดถึงเสิร์ฟนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆ ตอนนี้ เราติดไฟจนน้ำมันเดือดแล้วนะครับ แล้วคราวนี้พอผักมันยุบเนี่ยมันจะเดือดขึ้นมาสูงกว่าเดิมนะครับ โอเค วันนี้คงไม่สะดวกจะชิมนะครับ ว่ามันร้อน ยังไงก็เดี๋ยว ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวโจ๊กเขียนส่วนผสมให้ที่ใต้คลิปนะครับ วันนี้คงต้องไปแล้วครับผม เพราะว่าน้ำเก๊กฮวยเย็นๆรออยู่สำหรับเมนูนี้เหมาะกันมากครับผม ขอบคุณมาก บ๊ายบาย สวัสดีครับ